การท่องเที่ยวโดยชุมชนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราก็ต่อยอดมาจากภารกิจหลักของเราที่ส่งเสริมให้มีสินค้าชุมชนคือ OTOP นะก็เลยเกิดเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว OTOP นววิถี
การท่องเที่ยวโดยชุมชนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราก็ต่อยอดมาจากภารกิจหลักของเราที่ส่งเสริมให้มีสินค้าชุมชนคือ OTOP นะก็เลยเกิดเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว OTOP นววิถี
เชิญชวนนะครับท่านเข้ามาท่องเที่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยเฉพาะในตำบลแสงอรุณของเราก็คือที่บ้านหินเทินนะครับหมู่ที่ 5 ตำบลแสงอรุณครับ